สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ วันนี้มีเรื่องมาแจ้งนะครับ คือวันนี้ผมจะปล่อยไป 2 คลิปนะครับ ระหว่าง EP 39 กับ 40 แยกกันนะครับ คลิปก็ไม่ได้ยาวมากมายอะไรนะครับ ไปฟังดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขาติดพนันเยอะไหม จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ ดูคนที่ติดพนัน ว่าเขาหมดเท่านี้ทำไมเขาถึงแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ พยายามเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่เครียด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความต้องการของ FC ด้วย คือเรียกร้องมาวันละ 2 คลิป วันนี้พร้อมแล้ว ก็เลยจัดให้ คลิปจะออกประมาณบ่าย 3 นะครับ ออกพร้อมกัน ถ้าใครมีเวลาก็ฟัง 2 คลิปเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมไปรับฟังรับชมกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม